วิธีสร้างกำไรใน FOREX แบบ Day Trade โดยไม่ต้องเฝ้ากราฟทั้งวันที่ผมอยากให้คุณลองทำตามวิธีการนี้ดูครับ หากเราอยากจะสร้างกระแสเงินสดจาก FOREX แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ต่อเดือน เป็นรายได้เสริมจากงานหลักที่ทำอยู่ โดยไม่ต้องเฝ้ากราฟเลยจะทำได้ไหม เพราะก่อนหน้านี้ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบ Day Trade ครับ แต่พอได้ลองไปเรียนคอร์สต่างๆ ก็มักจะสอนเหมือนๆกันเลยคือ จะต้องเฝ้ากราฟและเทรดในรูปแบบที่ซับซ้อนเข้าใจยาก ซึ่งพอเราได้เรียนเทรดแบบที่เข้าใจยากๆแล้วเนี่ยไอ้ที่ต้องตี trend line จำรูปแบบราคาต่างๆเต็มไปหมดหลายสิบหลายร้อยรูปแบบ แต่พอเวลาจะลองไปเทรดจริงดูเนี่ยกลับทำตามไม่ได้เหมือนที่เขาสอน อีกทั้งการเทรดแบบ Day Trade ส่วนมากจำเป็นต้องมีเวลาในการเฝ้าหน้าจอ ไอเราก็เป็นคนไม่ค่อยมีเวลาเฝ้าหน้าจอซะด้วย เพราะต้องทำงานทำภารกิจตลอดเวลา หมดหวังไปเลยครับ กับการเทรดแบบสร้างกระแสเงินสด Day Trade จนมาวันหนึ่งผมได้รู้จักกับคอนเซปต์การเทรดแบบ Set and Forget ซึ่งมันเป็นการเทรดแบบที่เราตั้ง pending order เอาไว้ล่วงหน้า โดยที่เราไม่จำเป็นต้องเฝ้าตลาดเพื่อหาจุดเข้าเทรดเอง ผมจึงได้ลองนำเอาคอนเซปต์นี้มาออกแบบเป็นระบบเทรดระบบหนึ่งที่มีชื่อว่า โอ ที พี Indicator หรือระบบเทรด One Time Per Day ซึ่งจะเป็นการเทรดแบบ Set and Forget ภายในระยะเวลา หนึ่ง วัน โดยที่เราไม่จำเป็นต้องดูกราฟใดๆเลย ซึ่งพอได้ลองทำแบบนี้เนี่ย มันทำให้เราจบรอบการเทรดได้ไว และสร้างกระแสเงินสดได้จริงๆ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องนั่งกังวลใจไปกับผลลัพธ์การเทรด และลดอารมณ์ความเครียดในการเทรดได้จริงๆครับ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจทดลองใช้ โอ ที พี Indicator ที่สร้างกระแสเงินสดจากการเล่น FOREX แบบ Day Trade โดยไม่ต้องเฝ้ากราฟ เพื่อนๆสามารถคลิกที่ลิงก์ที่ผมแปะเอาไว้ที่วิดีโอนี้ครับ โดยจะมี สาม สิ่งหลักๆ ที่เพื่อนๆจะได้รับด้วยกัน นั่นคือ หนึ่ง ไฟล์ โอ ที พี Indicator สอง กลยุทธ์การเทรดที่ใช้คู่กับ โอ ที พี สาม Telegram กลุ่มเอาไว้สอบถามข้อสงสัย แล้วพบกันในกลุ่มนะครับ